แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา ป่นปลาแมงดาทอด ปลาพี่น้อง ยังไงดี สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนจ้า มาจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้มาพ้อกับช่องสาวปลาพากินอีกแล้วจ้า มื้อนี้สาวปลาสิพามากินเมนูแซ่บๆ อีกแล้วจ้า สิมีป่นปลาข่อจ้าพี่น้อง กับทอดแมงดา มาพร้อมกับส้มผักแซ่บๆ จ้า เบิ่ง บักลูกโดดมาเป็นกิโลจ้าพี่น้อง <laughs> มาพร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ จ้า ข้าวมื้อนี้กะฟิวบ่สามัคคีกันปานใดจ้ะ <laughs> เพราะว่าสาวปลาบ่ได้มาไว้ มื้อเช้านี้ข้าวเจ้าเนาะจ้ะ กินข้าวเจ้า บ่ได้มาไว้ก็เลยมาลวกเอา พี่น้อง แล้วก็นึ่ง นี่ ป๊าด ส้มผัก แซ่บๆ พี่น้องจ๋า มา แซ่บๆ นำกันกับสาวปลาจ้ะ มา คำแรกแหกหมาน เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง ป่นปลาข่อใส่แมงดาพี่น้อง อุ้ย ป่นปลากับส้มผักเบิดเท่านั้นจ้ะพี่น้องจ๋า มา แซ่บอีกแล้ว แซ่บอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า มา มา หอม ป่นปลาแมงดาทอด มื้อนี้ทอดมา 15 โต ซุมนี่ไหม้แหน่จักหน่อย ลืมคาว มา ปลาพี่น้อง จั่งใดดี มะเขือมื้อนี้อ่อนๆ กินกับป่น สุดเท่านั้น <laughs> เขา ปั่นก็บ่ได้ จอบแต่สิใหญ่ ส้มผักแซ่บแซ่บ ส้มผักเฮ็ดเอง จักไผเฮ็ด อีย่าหรืออีย่าบดบุจ้ะ เห็นเครื่องหม้อบักใหญ่ สาวปลามาเห็นส้ม อันป่นมัน ป๊าด กับส้มผักเข้ากันคักพี่น้อง ถ้าข้าวบ่ อันนี้เหนื่อยแน่นี่ โอ้ย สุดยอดเลยจ้ะ ตัวนี้นะเห็ดผู้ หอม น้ำส้มผักหวานหวาน ใส่บักพร้าว น้ำบักพร้าวนั่นจ้ะ ทางบ้านอีย่าเพิ่นก็คั้นส้มผัก เพิ่นใส่น้ำบักพร้าวอ่อนเด้อจ้ะ บ้านสาวปลาคั้นนี่ก็มีแต่ยองใส่เกลือโลด เห็นอีแม่คั้นว่า แต่ว่าผู้อื่นบ่ฮู้ว่าคั้นจั่งใดเนาะ <laughs> ไข่ ไข่แมงดา ตัวสุดท้าย นี่นะมัน แช่น้ำส้มผักเด้ ป๊าดพี่น้อง แซ่บ เบิ่งส้มผักบักหลาย ถ้าปลายมมาสิแม่นถ้วยหนึ่งนี่แหละจ้ะ ส้มผัก เบิดแอดแลด ยาระบายชั้นดีเลยนี่จ้ะพี่น้อง เมนูมื้อนี้ก็แซ่บพออยากมุดขี้ดิน ย้านแม่เจ้าธรณีเพิ่นขึ้นมากินนำพุ้นละจ้ะพี่น้องจ้า เอาละจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้สาวปลาขอลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจช่องยูทูบสาวปลาพากินด้วยนะจ้า กราบสวัสดีจ้า